สวัสดีครับเพื่อนๆผมบาสนะครับวันนี้จะพาเพื่อนๆมาดูวิธีเบื้องต้นในการเสริมพลังหมวก Temporal Circle เริ่มแรกนะครับเราก็มาที่ตู้สล็อตของออสการ์เนาะเบอร์นี้ศูนย์ห้านะครับเมื่อคุยกับตู้นะครับจะมีคำสั่งให้เลือกสามคำสั่งเนาะคำสั่งที่สองจะเป็นในส่วนของการเสริมพลังหมวกนั่นเองนะครับเมื่อเพื่อนๆใส่หมวก Temporal ไว้ที่หัวแล้วเนี่ยเพื่อนๆก็คุยข้อที่สองเนาะ option แรกของหมวกนะครับก็คือออปช่องที่สี่นะครับในช่องที่สี่จะใช้เศษแดงในการออฟนะจะมีตามนี้เลยก็คือเป็น status นั่นเองนะครับถัดมาเมื่อเพื่อนๆ option แรกของช่องที่สี่เสร็จแล้วนะครับต่อไปก็จะเป็นออปช่องที่สองเนาะ option ที่สองนะครับในช่องที่สามของหมวกนะครับอันนี้จะค่อนข้างจะพิเศษหน่อยนะครับตรงที่ว่าจะมีโอกาสได้ option พิเศษก็คือ Temporal Jewel นั่นเองนะครับหากเพื่อนๆใช้เศษแดงเนาะแต่ว่าหากเพื่อนๆใช้ gem ฟ้าเนี่ยจะมีโอกาสได้ Temporal Jewel เลยนะครับผมไม่ต้องลุ้น status เนาะแต่ว่าก็ยังต้องมาสุ่ม jewel อยู่ดีนะครับผมซึ่ง jewel เนี่ยก็จะมี status ต่างๆยกตัวอย่างของลักนะครับก็จะเพิ่มทั้งค่า cri cri damage เอ ที เค ด้วยนะครับถัดมาเมื่อเพื่อนๆ option ที่สองช่องที่สามเสร็จแล้วนะครับก็คือเพื่อนๆใส่หมวกกลับมาคุยในหัวข้อที่สองนะครับจะเป็นออฟที่สามในช่องที่สองนะครับในส่วนของอันนี้ก็จะมี option พิเศษนะเช่นซับ Expert Archer แล้วก็จะมีไอ้นี่นะครับเพื่อนๆนั่นก็คือออฟแบบเดียวกับแลบห้านั่นเองนะครับเช่น เอ คิว เนาะซึ่ง เอ คิว เนี่ยก็สามารถเพิ่มเลเวลได้แบบแลบห้านะครับก็คือมีโอกาสขึ้นและลงเนาะขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับชมนะครับสวัสดีครับ